ความเป็นจริงแห่งชีวิตสัตว์โลก สัตว์โลกก็มีหนึ่งขันธ์ห้า ซึ่งประกอบด้วยหนึ่งรูปขันธ์ ก็คือร่างกายของเรา ที่เรามองเห็นอยู่ นี้ประกอบกันขึ้นมา เป็นส่วนต่างๆด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ 2. เวทนาขันธ์ คือความรู้สึก ของร่างกาย ความรู้สึกเจ็บปวดซึ่งเป็นเวทนาขันธ์เวทนาทุกข์ ความรู้สึกสบายกายสบายใจ ซึ่งเป็นเวทนาสุข และความรู้สึกเฉยๆ คือเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์ ความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นจากเซลล์ประสาทรับความรู้สึกของร่างกาย 3. สัญญาขันธ์ คือความจำของสมอง สมองดีก็จำได้มาก สมองไม่ดีก็จำได้น้อย เป็นความจำ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วมันนึกคิดขึ้นมาในปัจจุบัน เช่นจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรส จำโผฏฐัพพะและจำธรรมารมณ์ หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเช่นอารมณ์เป็นสุข อารมณ์เป็นทุกข์ อารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์รัก หรือความคิด ความปรุงแต่งในอดีต แล้วมานึกคิดขึ้นได้ในปัจจุบัน ก็จำเหตุการณ์ของอารมณ์ เหล่านั้น ขึ้นมาได้ 4. สังขารขันธ์ ความนึกความคิดของสมอง จะมีความนึกคิดปรุงแต่งไปวาดภาพไป ในอนาคตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป 5. วิญญาณขันธ์ เป็นการรับรู้ในอายตนะทั้งหกซึ่งมีตา หูจมูกลิ้นกายและใจ ไปผัสสะกับอายตนะภายนอกซึ่งเป็นรูปเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ คือ ธรรมารมณ์ก็คือ ออกมาจากสัญญาขันธ์นั่นเอง ทั้งหมดนี้ในขันธ์ห้าเป็นอนัตตาคือไม่รู้ความหมาย ในตัวของมันเอง ลองถามรูปขันธ์ดูสิ ถามแขนถามขาดู มันรู้ว่ามันเป็นแขนเป็นขาไหม ถามเวทนาขันธ์ดู ทำไมมันเจ็บมันปวด มันตอบเราไหม ถามสัญญาขันธ์ดู วันนี้มันจำได้ น้อย ทำไมมันถึงจำได้น้อย มันทำไมจำ มากๆไม่ได้ จะได้นำไปสอบวัดผลการเรียนการศึกษาให้ดีขึ้น ถามสังขารขันธ์ดู ทำไมมันคิดไปอย่างนั้นทำไมมันคิดไปอย่างนี้ มันก็ไม่ตอบมันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติของมัน ถามวิญญาณขันธ์ ซึ่งเป็นผู้รับรู้ ถามตาถามหูถามจมูก ถามรูปเสียงกลิ่นรสดู มันตอบเราไหม ว่าตามันรู้อะไรหูมันได้ยินเสียงอะไร รูปเสียง มันก็ไม่ตอบถามสมุดหนังสือดูมันก็ไม่ตอบเพราะ ขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา คือสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นสัจธรรมล้วนๆเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามกฎของไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลา ทุกขันธ์ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส เปรียบแล้วก็ เหมือนกับต้นไม้ เป็นสิ่งที่มีชีวิตแต่ไม่มีจิตเข้าไปครอบครอง จิต เป็นผู้รู้ที่มีเจตสิกผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน เจตสิกก็คือพวกนิวรณ์ห้าอนุสัยเจ็ด ซึ่งมีรวมอยู่ในสังโยชน์10 ข้อ เจตสิกกับจิตผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันแยกออกจากกันไม่ได้ ไปไหนไปด้วยกัน เจตสิกอาศัยจิตเกิด เมื่อมันแยกออกจากกันไม่ได้จิตก็เปรียบเสมือนน้ำเจตสิกก็เปรียบเสมือนสีแดง เมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็นน้ำแดง ลักษณะของการเกิดเจตสิก ถ้าจิตเป็นน้ำ เจตสิกก็จะเป็นคลื่น เมื่อน้ำกระทบสิ่งใดก็จะเกิดคลื่นขึ้นทันที เมื่อเกิดคลื่นขึ้นแล้วก็จะยุบตัวลงไปเป็นน้ำเหมือนเดิม จิตยังมีอวิชชา คือความหลง ไม่รู้จริงตามสภาพธรรมชาติอยู่ จึงหลงการเกิดขึ้นของคลื่นปรุงแต่งต้องการให้เป็นอย่างนั้น ให้เป็นอย่างนี้ สมมุติขึ้นมา ยึดมั่นความหมายของคลื่นนั้นคลื่นนี้ ขึ้นมาคือสมมุติขึ้นมา ตั้งขึ้นมา ยึดมั่นถือมั่นเป็นกิเลสตัณหาเป็นอุปทาน ดังนั้นภายในจิตจึงมีทั้งเจตสิก ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานมีกิเลสตัณหาและอวิชชาครอบคลุมอยู่ เมื่อจิตเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ ขันธ์ทั้งห้านี้จึงเป็นขันธ์ที่มีจิตครอง เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีจิตครอง จิตมาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์จึงเรียกรวมกันว่าจิตวิญญาณหรือจิตใจ จิตจึงมายึดเอาวิญญาณ ในอายตนะทั้งหกเป็นเรา เป็นตัวเราเป็นของของเรา จิตจึงอาศัยวิญญาณออกไปผัสสะในรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ แล้วมายึดครองว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา เมื่อไปบังคับบัญชาขันธ์ทั้งห้า ให้เป็นไปตามความต้องการของตนเองไม่ได้เพราะขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา คือบังคับได้ยากห้ามได้ยาก เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตจึงไม่ได้ดังความหวังของกิเลสของจิต หรือไม่ได้ดังใจจิตจิตก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น เมื่อจิตเกิดความทุกข์ ก็เกิดตัณหาอุปทานยึดมั่นถือมั่นเป็นภพ เก็บเอาไว้ในจิต เมื่อออกจากขันธ์ห้าเมื่อใด ก็ไปเกิดหาที่เกิดใหม่เป็นในวัฏสงสารต่อไป เมื่อเราได้เข้าใจเช่นนี้แล้ว ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมเดินตามมรรคมีองค์แปด คือมีการรักษาศีลนั่งสมาธิและวิปัสสนาเจริญปัญญา คือพิจารณาให้เห็น ตามความเป็นจริงของธรรมชาติที่กล่าวมาแล้วนี้ จึงมีสติและปัญญาซึ่งมีอำนาจเหนือจิต บังคับจิตได้ไม่อยู่ใต้อำนาจของจิต มาอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลง <coughs> ในขันธ์ทั้งห้าแยกจิตกับขันธ์ห้าออกไปคนละส่วน ไม่ให้เกี่ยวข้องกันจิต ก็เป็นส่วนของจิต ขันธ์ห้าก็เป็นส่วนของขันธ์ห้าเป็นสัจธรรมล้วนๆเมื่อจิตไม่หลงขันธ์ห้าจิตก็ว่างเปล่าเบาสบาย สติปัญญาเห็นจิตที่ว่างเปล่าเบาสบายนั้น ว่ามันยังเป็นตัวที่ นำไปเกิดภพชาติอยู่คือมีเจตสิกผสมอยู่ ก็ปล่อยวางจิตออกไปเสียสิ้น ก็เหลือแต่ขันธ์ห้า สัจธรรมล้วนๆที่ถูกปล่อยวางแล้ว นั่นแหละเขาเรียกว่าถึงที่สุดแห่งธรรมแล้ว ขออวยพร